ตัว แป๊บนึงนะครับ
พิธีกรแย่งไมค์กันมีตัวเดียวมีตัวเดียว
ก็จับพร้อมกันนี่ครับก็จับ
อ๋อ อ๋อเป็นแบบนี้เดี๋ยวลุงตัดสินให้คนตัวต่ำที่สุดถือไมค์ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวให้คนที่สูงลำดับต่อไปแล้วก็ถึง3 คนพอดี
มันจะ
พูดได้เต็มที่เลยอ่ะ ถือไมค์พูดได้เต็มที่เอาเชิญฟังครับ
อะไรติด <laughs> เมื่อกี้ตลกมาก อ่าน แต่ว่า